สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับหมอกี้ค่ะ แพทย์หญิงชลิตาเวสเซนดอร์ฟ คุณหมอวุฒิบัตรอายุรกรรมจากประเทศเยอรมนีค่ะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้พูดกันถึงเรื่องวัคซีนจากบริษัท AstraZeneca ไปแล้ว ในสัปดาห์นี้ค่ะ หมอก็จะนำวัคซีนอีกตัวหนึ่งที่มีใช้ในประเทศไทยนะคะ วัคซีนจากบริษัทไซโนแวคหรือที่เรารู้จักกันดีว่าวัคซีน CoronaVac มาเล่าสู่กันฟังค่ะ เริ่มต้นก็ปูพื้นฐานวัคซีนกันเช่นเดิมนะคะ วัคซีนของบริษัทไซโนแวคเนี่ยเป็นวัคซีนที่ผลิตคิดค้นจากประเทศจีนนะคะ โดยที่ใช้วิทยาการที่ที่จริงแล้วเนี่ยเรารู้จักกันดีอยู่แล้ว เป็นวิทยาการเชื้อตายนะคะ ก็คือว่าเขาจะนำตัวไวรัสโควิด -19 เนี่ยเอาไป เพิ่มปริมาณในตัวเซลล์เพาะเลี้ยงชนิดพิเศษหรือที่เรียกว่าไวโรเซลล์นะคะ แล้วก็จะรอให้ปริมาณไวรัสเนี่ยมันเพิ่มจำนวนมากขึ้นจนได้ปริมาณที่เราต้องการ แล้วก็นำไวรัส โควิด -19 เนี่ยไปทำให้มันตาย เพื่อให้เหลือแต่ตัวที่จะสามารถมาสร้างภูมิต้านทานได้ แล้วก็จะมาฉีดในคน ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าวิทยาการนี้เนี่ยเรารู้จักกันดีอย่างเช่นในวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า วัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ หรือว่าวัคซีนป้องกันโรคตับอักเสบบีเนี่ยก็คือพวกนี้เป็นวิทยาการเดียวกันทั้งนั้นนะคะ ก็เลย มีความคิดว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยน่าจะปลอดภัยที่สุด ทีนี้มาดูข้อมูลการใช้งานกันบ้างนะคะ ก็วัคซีนของบริษัทไซโนแวคเนี่ยได้รับการรับรองจากอย.ของประเทศจีนจริงๆแล้วเนี่ยเพิ่งจะไม่นานมานี้เองนะคะ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังมีการส่งข้อมูลล่าสุดเข้าไปให้ WHO เพื่อที่จะประเมินอีกทีว่าวัคซีนตัวนี้เนี่ยประสิทธิภาพดีไหม แล้วก็สามารถใช้งานได้ทั่วไปหรือเปล่า ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ ตัววัคซีนของบริษัทไซโนแวคเนี่ยมีการฉีดไปแล้วทั้งสิ้น 260 ล้านโดสทั่วโลกนะคะ แล้วก็มีอย่างน้อย 32 ประเทศแล้วแหละ ที่มีการรับรองฉุกเฉินให้สามารถใช้วัคซีนตัวนี้ในการที่จะป้องกันหรือว่าต่อสู้กับโรคโควิด -19 ได้ โดยประเทศไทยก็เป็น 1 ใน 32 ประเทศนั้น แล้วทีนี้ก็มีหลายๆคนถามว่าแล้วทำไมมันถึงเกิดความไม่มั่นใจในวัคซีนตัวนี้กันเกิดขึ้น อันนี้หมอก็ต้องเล่าไปนิดนึงว่าปกติในการที่จะมีการศึกษาทดลองวัคซีนเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีการทดลองหลายๆระยะเนอะ โดยที่ระยะที่3เนี่ยเป็นการทดลองในคนเพื่อที่จะมาบอกว่าประสิทธิภาพของวัคซีนเป็นยังไง แล้วก็ความปลอดภัยของวัคซีนเป็นยังไง ซึ่ง การทดลองระยะที่ 3 ของวัคซีนตัวนี้ในประเทศจีนเนี่ยดำเนินการไปเสร็จสิ้นแล้วนะคะ แล้วก็เคยมีการแถลงข่าวว่าวัคซีนตัวนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพดีสามารถใช้ได้ เพียงแต่ว่าตัวรายงานการทดลองจริงๆที่ออกมาเป็น กระดาษเนี่ยจนถึงทุกวันนี้มันยังไม่ได้มีออกมา ก็เลยทำให้คนเนี่ยไม่ค่อยเชื่อมั่น เพราะว่าปกติแล้วอย่างที่คนคิดนะคะว่าถ้าผลมันเจ๋งๆจริงๆเนี่ยเขาก็ออกมาตั้งแต่วันแรกแล้ว แต่นี้มันก็เป็นแค่แบบว่า ความคิดของนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์นะคะว่าถ้าเขายังไม่ออกผลมาให้เราเห็นเนี่ยมันอาจจะมีอะไรอยู่หรือเปล่า หรือว่าเขาอาจจะยังประมวลผลไม่เสร็จจริงๆ อันนี้เราก็ยังไม่สามารถบอกได้นะคะการศึกษาระยะที่ 3 เพื่อดูความปลอดภัย แล้วก็ดูเรื่องของประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ยคือเขาไม่ได้มีทำแค่ที่เดียวนะคะ ในขณะนี้เนี่ยก็ยังมีดำเนินการศึกษาอยู่ในหลายๆประเทศ อย่างที่เรารู้ๆกันดีก็จะเป็นประเทศตุรกี ประเทศบราซิล ประเทศชิลีนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่เพิ่งจะเริ่มไป โดยที่เป็นการเปรียบเทียบ ประสิทธิภาพของวัคซีน BioNTech Pfizer BioNTech AstraZeneca แล้วก็ CoronaVac ด้วยเนี่ยก็เพิ่งจะมีเริ่มที่ประเทศฮ่องกงนะคะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยผลการศึกษาเราก็จะต้องรอก่อนนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีการรายงานผลการศึกษามาเป็นช่วงๆด้วย ถ้าเขาเห็นว่ามันอาจจะมีผลทำให้ประเทศอื่นๆเนี่ยมีการตัดสินใจที่จะใช้วัคซีนตัวนี้ในการต่อสู้กับโควิด -19 นะคะ ในเรื่องประสิทธิภาพของวัคซีนจากบริษัทไซโนแวคเนี่ยก็ผลการศึกษาเนี่ยมีหลายๆอย่างนะคะ แต่ว่า ทุกการศึกษาก็บอกว่าประสิทธิภาพเนี่ยมากกว่า 50% ทั้งสิ้น ถ้าจะให้พูดเจาะลึกกันไปเลย เราก็ต้องบอกว่าอย่างของบราซิลเนี่ยมันมีตัวเลขมาอยู่ที่ 50.7% นะคะ ในขณะที่ประเทศตุรกีเนี่ยสูงทีเดียวขึ้นมาถึง 83% ส่วนชิลีซึ่งล่าสุดรายงานออกมาอยู่ที่ 67% นะคะโดยที่บางคนก็ถามว่าเอ้ยทำไมผลการทดลองหรือว่าผลการศึกษาเนี่ยมันออกมาต่างกัน อันนี้เราก็ต้องบอกว่ามันมีหลายๆปัจจัย อย่างเช่นว่าในประเทศบราซิลเนี่ยเขามีไวรัสกลายพันธุ์เนาะ P1 ที่มันมีอยู่เยอะ ในขณะนั้นนะคะ ซึ่งมันก็อาจจะมีผลกระทบกับ ประสิทธิภาพของวัคซีน แล้วก็เขาเนี่ยได้ใช้แบบพวกบุคลากรทางการแพทย์มารวมอยู่ในการศึกษาค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนในประเทศชิลีเองเนี่ยก็รู้ว่ามี P1 อยู่ด้วย แล้วก็มี B117 หรือว่าสายพันธุ์อังกฤษอยู่ด้วย แล้วก็ยังเห็นว่าได้ประสิทธิภาพถึง 67% เลยทีเดียว เมื่อมาเทียบกับทางประเทศตุรกี ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ดูว่าน่าจะยังเป็นไวรัสพันธุ์ดั้งเดิมมากกว่านะคะอันนี้ก็เป็นตัวปัจจัยที่ทำให้ผลประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ยออกมาต่างๆกันด้วย แต่ที่สำคัญค่ะในทุกๆการทดลองเนี่ยนะคะ ก็มีการยืนยันว่าสามารถลดอัตราตาย แล้วก็ลดความรุนแรงของโรคได้ โดยที่ในประเทศตุรกีและบราซิลเนี่ยบอกว่า 100% สามารถลดอัตราการเข้ารักษาในโรงพยาบาลนะคะ ข้อมูลล่าสุดสดๆร้อนๆจากประเทศชิลีนะคะ ที่มีการรวบรวมข้อมูลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนของปีนี้นะคะ เป็นการยืนยันย้ำประสิทธิภาพของวัคซีนCoronaVacนะคะว่ามีประสิทธิภาพถึง 67% ค่ะ โดยที่สามารถลดอัตราตายได้อยู่ที่ 80% แล้วก็ลดอัตราการป่วยหนักที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลได้ถึง 89% เลยทีเดียวนะคะส่วนที่หลายๆคนก็ยังมีความกังวลอยู่คือเรื่องของอายุในการที่จะใช้วัคซีนตัวนี้นะคะ อันนี้เราก็ต้องบอกว่าในระยะแรกๆค่ะในหลายๆประเทศเนี่ยเขาทำในกลุ่มอายุ 18-59 ปี หรือว่าในตุรกีเองเนี่ยที่มีการทำการศึกษาในกลุ่มผู้สูงอายุมากกว่า 60 ปีเนี่ย แต่ว่าก็เมื่อเทียบสัดส่วนแล้วเนี่ยผู้สูงอายุที่มากกว่า 60 ปีเนี่ยมีจำนวนประมาณ 400 คนเท่านั้นเองก็เลยทำให้เกิดความไม่มั่นใจนะคะ แต่ล่าสุดเนี่ยของประเทศชิลีก็พบว่าในกลุ่มผู้สูงอายุที่มากกว่า 60 ปีค่ะ ก็ได้ผลดีเช่นเดียวกันนะคะ โดยที่เขาเนี่ยก็ได้มีการมองไปด้วยซ้ำว่าในกลุ่มคนอ้วนกับกลุ่มคนที่มีความดันโลหิตสูงเนี่ยวัคซีนเนี่ยค่อนข้างจะได้ผลดีนะคะ ทีนี้สิ่งที่คนคงจะกลัวกันก็คงเป็นเรื่องของผลข้างเคียงจากวัคซีนนะคะ อย่างที่หมอบอกไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วค่ะว่าวิทยาการของวัคซีนตัวนี้เนี่ยเป็นวิทยาการที่เราค่อนข้างจะรู้จักดีนะคะ แล้วก็เราก็มีความคาดหวังกันไว้แล้วว่าตัววัคซีนตัวนี้น่าจะมีผลข้างเคียงน้อย ซึ่งจากรายงานการทดลองของหลายๆประเทศก็ยืนยันความคิดนี้จริงๆนะคะว่าผลข้างเคียงเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะคะ ตกอยู่ที่ประมาณ 10% เท่านั้นเอง โดยผลข้างเคียงส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นอาการอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เจ็บบริเวณที่ฉีดวัคซีนนะคะ หรือว่ามีอาการปวดศีรษะ อย่างรายงานของทางประเทศจีน ซึ่งมีการฉีดไปทั้งหมด 36 ล้านโดส ตอนนั้นเนี่ยก็บอกว่ามีผลข้างเคียงที่รุนแรงเนี่ยแค่ 49 รายเท่านั้นเอง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นปฏิกิริยาแพ้รุนแรงแบบอนาไฟแล็กซิสนะคะ ส่วนในชิลีเองเนี่ยก็บอกว่า 3.7 ล้านโดสที่ฉีดไปมีอนาไฟแล็กซิสประมาณ 1.7 รายต่อ 100,000 โดสที่ฉีดไปนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวเลขที่เรียกว่าค่อนข้างต่ำเมื่อไปเทียบกับวัคซีนชนิดอื่นๆนะคะทีนี้เรามาดูข้อมูลจากทางประเทศไทยกันบ้างนะคะ ในไทยล่าสุดเนี่ยมีการฉีดวัคซีนจากบริษัทไซโนแวคไปแล้วทั้งสิ้น 2 ล้านโดสนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการฉีดในบุคลากรทางการแพทย์หรือผู้ที่มีความเสี่ยงสูงก่อนนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่หมอได้เห็นผลการทดลองอย่างน้อย 2 ผลการทดลองแล้วนะคะ ซึ่ง หนึ่งรายงานเนี่ยเป็นรายงานจากทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็อีกรายงานหนึ่งที่หมอเห็นเนี่ยก็คือเป็นรายงานจากโรงพยาบาลพญาไทนะคะ โดยที่เป็นการตรวจเลือดเพื่อที่จะดูผลภูมิต้านทานว่าหลังจากการฉีดวัคซีนจากบริษัทไซโนแวคไปแล้วครบ 2 โดสเนี่ยหลังจากนั้นไป ประมาณ 4 สัปดาห์ว่ามีภูมิต้านทานเกิดขึ้นดีแค่ไหนนะคะ ซึ่งทั้ง 2 รายงานเนี่ยก็ให้ผลที่ดีนะคะว่าเกือบจะ 100% เลยทีเดียว ก็คือว่าเกือบจะทุกคนนะคะ มีภูมิต้านทานสร้างภูมิต้านทานได้จริงๆนะคะ ทีนี้เรื่องว่าการใช้งานจริงว่าเราจะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อยังไง อันนี้เดี๋ยวเราคงจะต้องรอดูต่อไป มาดูกันเรื่องถึงผลข้างเคียงกันบ้างค่ะ ผลข้างเคียงเนี่ยก็ต่ำจริงอย่างที่รายงานจากต่างประเทศนะคะ ซึ่งตกอยู่ที่ประมาณ 10% นะคะ โดยส่วนใหญ่ก็เหมือนกันเลยค่ะ เป็นอาการอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ไข้เนี่ยมีประมาณ 2% นะคะ ไม่ได้มีสูง บางคนมีคลื่นไส้อาเจียนนะคะ แล้วก็ที่เจอเยอะๆก็จะเป็นอาการปวดบริเวณตำแหน่งที่ฉีดนะคะ ส่วนเรื่องรายงานของผลข้างเคียงรุนแรงเนี่ยนะคะ ก็พบ อยู่ที่ 7 รายใน 1 ล้านโดสที่ฉีดไปนะคะ โดยที่ 6.5 รายจาก 1 ล้านโดสเนี่ยเป็นปฏิกิริยา ภูมิแพ้แบบอนาไฟแล็กซิสนะคะ แล้วก็ 0.5 รายใน 1 ล้านโดสที่ฉีดไปเนี่ยเป็นผลข้างเคียงทางระบบประสาทนะคะพอพูดถึงเรื่องระบบประสาททุกคนก็เริ่มจะแบบว่ามีความกังวลใจนะคะ แต่ทีนี้หมออยากจะบอกก่อนค่ะว่าทั้งผลข้างเคียงภูมิแพ้แบบอนาไฟแล็กซิสแล้วก็ผลข้างเคียงทางระบบประสาทที่พบในประเทศไทยณวันนี้เนี่ยทุกตัวหายเป็นปกตินะคะ ยังไม่พบการเสียชีวิตจากวัคซีนจากบริษัทไซโนแวคแต่อย่างใดนะคะทีนี้พอหมอพูดถึงเรื่องระบบประสาทเนี่ยหลายๆคนคงจะมีความกังวลเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีข่าวออกมาทางสื่อค่อนข้างเยอะนะคะว่าฉีดวัคซีนตัวนี้ไปแล้วเกิดอาการอัมพฤกษ์อัมพาตทีนี้เนี่ยหมอก็จะต้องบอกว่ามันมีจริงนะคะมีรายงานมาเป็นคลัสเตอร์ในหลายๆจังหวัดนะคะอย่างเช่นที่เชียงรายเนี่ยก็ตอนนั้นเนี่ยมีประมาณ12รายแล้วก็มีที่ระยองนะคะแล้วถามว่าในต่างประเทศอะเขาไม่มีหรอเขามีนะคะซึ่ง ต้องบอกเลยว่าอาการอันนี้ค่ะมันไม่ได้จำเพาะเจาะจงกับวัคซีนของบริษัทไซโนแวคเท่านั้นนะคะมันเกิดขึ้นได้กับวัคซีนทุกๆประเภทนะคะซึ่งกลไกการเกิดเนี่ยที่จริงเราก็ยังไม่ได้รู้แน่ชัดชัดเจนนะคะมีการคาดการณ์ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับอาจจะเป็นการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอหรือว่าความเครียดหรือความกังวลนะคะ ซึ่งจุดเด่นค่ะโดยส่วนใหญ่เนี่ยอาการพวกนี้เกิดขึ้น 90% ที่รายงานจากทางเชียงรายนะคะ เป็นในเพศหญิงนะคะ แล้วก็อายุน้อยค่ะ เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่อายุประมาณ 35 ปี ซึ่งเจอได้ตั้งแต่อายุประมาณ 20-49 ปีนะคะ ก็พวกนี้เนี่ยจากการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองเนี่ยไม่พบพยาธิสภาพคือไม่เห็นว่ามีความผิดปกติอย่างที่ปกติเราเจอในเส้นเลือดสมองตีบนะคะ แล้วก็ทั้งหมดจากที่รายงานมาจากเชียงรายเนี่ยหายเป็นปกติภายในระยะเวลา 16 ชั่วโมงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือเวลาที่มีอาการอะไรก็ตามผิดปกติเกิดขึ้นหลังจากการฉีดวัคซีนนะคะ เราจะมีการประเมินนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางสถาบันประสาทวิทยาเนี่ยก็ได้มีการเขียนแผนแนวทางการ ประเมินแล้วก็รักษาหากมีอาการทางระบบประสาทเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยคลายความกังวลนะคะ คือเรามีแผนมาตรการที่จะรับมืออยู่แล้ว คือไม่ได้หมายความว่าทุกคนเนี่ยพอเกิดอาการชาแล้วจะได้รับการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองนะคะ มันจะต้องมีอาการอ่อนแรงระดับหนึ่งนะคะ ถึงจะมีความสงสัยว่ามันแยกกับอาการเส้นเลือดในสมองตีบไม่ได้ ก็จะนำไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองนะคะ ส่วนอาการเด่นเลยเนี่ยจะเป็นอาการชานะคะ โดยที่บางคนก็จะบอกว่าชาเริ่มมาจากตำแหน่งที่ฉีดยา แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะบอกว่าชาทั้งตัว หรือว่าหนักๆทั้งตัวนะคะ หรือว่าอาจจะมีแบบชารอบๆปากนะคะ แล้วก็จะตามมาด้วยแบบอ่อนแรงทั้งตัว โดยที่ปกติแล้วถ้าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ย อาการชาหรือว่าอ่อนแรงเนี่ยมันจะเป็นตามส่วนของสมองที่ขาดเลือดไปเลี้ยงนะคะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าอาการเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันซะทีเดียว อีกอย่างที่อยากจะย้ำนะคะ คือ อาการทั้งหมดที่เราเจอในประเทศไทยณตอนนี้ไม่ว่าจะคลัสเตอร์ไหนก็ตามนะคะ อาการหายได้เป็นปกตินะคะ ไม่มีการเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนจากบริษัทไซโนแวคเลยนะคะ มาถึงประเด็นสุดท้ายค่ะว่า แล้วเราจะเลือกฉีดตัวไหนดีระหว่างไซโนแวคกับแอสตราเซเนกาอันนี้เนี่ยคือ หมอคงต้องบอกว่ามันตอบไม่ได้ง่ายสักทีเดียว เราต้องมาประเมินว่าประโยชน์กับโทษอันไหนมันมากกว่ากันนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าถามเรื่องประโยชน์เนี่ยคงจะต้องบอกว่าวัคซีนทั้ง2ตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์ ทั้งคู่ในเรื่องของการลดอัตราตาย แล้วก็ลด การเจ็บป่วยรุนแรงจากโรคโควิด -19 ที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลแอสตราเซเนกาเนี่ยอาจจะดีกว่าตรงที่ตัวเลขประสิทธิภาพค่อนข้างดีกว่า แล้วก็ มีการลดอัตราการแพร่เชื้อได้ด้วยนะคะ ตัวไซโนแวคเนี่ยทำได้หรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้เพราะว่าเรายังไม่มีข้อมูลนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าทั้ง2ตัวเนี่ยสามารถลดอัตราตายแล้วก็ลดอัตราการเจ็บป่วยรุนแรงได้นะคะ ไปถึงเรื่องผลข้างเคียงค่ะ ผลข้างเคียงเนี่ยจากทางไซโนแวคเนื่องจากเป็นวิทยาการที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ผลข้างเคียงมีอัตราน้อยกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพอ AstraZeneca เนี่ยพอมีอัตราผลข้างเคียงที่เยอะกว่าแล้วจะไม่ดีนะคะ เพราะว่าผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ มันเป็นผลข้างเคียงปกติที่มันเกิดเวลาร่างกายเราสร้างภูมิต้านทานนะคะ คือเวลาที่เราติดเชื้อโควิด -19 โดยธรรมดาเนี่ย อาการเหล่านี้เราก็จะมีเช่นกัน เพราะว่าตัวร่างกายเราก็จะสร้างภูมิต้านทานเช่นกันนะคะ ก็คือว่าคุณคิดว่าโอเค คุณจะไม่ฉีด แต่ถ้าคุณไปติดเชื้อโควิด -19 เนี่ย อาการเหล่านี้คุณก็จะมีเช่นกันไปจนถึงกระทั่งการเกิดลิ่มเลือด แล้วก็อุดตันไม่ว่าจะเป็นในหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมอง หรือว่าหลอดเลือดใหญ่ที่ปอดเนี่ย ก็คือเกิดจากการติดเชื้อโควิด -19 ได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยหมอคิดว่าวัคซีนตัวไหนที่เราได้รับการฉีดก่อนในระยะที่กำลังมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 รุนแรงเนี่ยก็ดีทั้งนั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งความแตกต่างของวัคซีน 2 ตัวนี้ที่เราจะต้องคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไซโนแวคค่ะ ภูมิต้านทานเนี่ยหลังจากการฉีด 1 เข็มจะยังไม่ดีนะคะ จะต้องฉีดอย่างน้อย 2 เข็ม แล้วก็ห่างจากนั้นไปประมาณ 14 วันก็คือ 2 อาทิตย์หลังจากฉีด 2 เข็ม ถึงจะมีภูมิต้านทานในระดับที่พอเพียงที่จะเรียกว่าต่อสู้กับไวรัสโควิด -19 ในขณะที่ AstraZeneca เนี่ย 2 อาทิตย์หลังจากฉีด 1 เข็ม ภูมิต้านทานก็จะขึ้นมาดีระดับหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องดูกันนะคะว่าเราจะได้ฉีดไซโนแวคเร็วแค่ไหน ถ้าเกิดว่าไซโนแวคก็ต้องรอแล้วมี AstraZeneca มา การฉีด AstraZeneca ก็อาจจะดีกว่าในวงกว้างนะคะ สุดท้ายก่อนจากกันไปในวันนี้ค่ะ หลายๆคนกำลังคิดแน่เลยเรื่องของการบุฟเฟ่วัคซีนนะคะ ซึ่งหมอก็อยากจะบอกว่าตามทฤษฎีเนี่ยมันทำได้นะคะ ถึงเราจะฉีดไซโนแวคไปแล้ว 2 เข็ม หรือ AstraZeneca ไปแล้ว 1 เข็ม แล้วต่อมาเราอยากจะ boost ภูมิต้านทานของเรานะคะ แล้วในปลายปีเนี่ย mRNA วัคซีนอย่างเช่น Pfizer BioNTech หรือว่า Moderna เข้ามาเนี่ยเราจะเลือกการ boost วัคซีนโดยใช้ mRNA วัคซีนเนี่ยก็ได้นะคะ โดยที่ตามทฤษฎีแล้วเนี่ยน่าจะมีการตอบสนองทางภูมิต้านทานที่ดีกว่าด้วยซ้ำ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลังมีการศึกษาอีกแล้วนะคะว่า ผลข้างเคียงจะเป็นยังไงนะ และภูมิต้านทานจะดีแค่ไหน ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีรายงานจากทางประเทศอังกฤษออกมานะคะว่าถ้าเกิดว่าฉีดในระยะเวลา 4 สัปดาห์ห่างกัน 4 สัปดาห์ ไม่ว่าจะฉีด AstraZeneca ก่อนแล้วมา boost ด้วยไฟเซอร์หรือว่าฉีดไฟเซอร์ก่อนแล้วมา boost ด้วย AstraZeneca เนี่ยถ้าเกิดว่าฉีดในระยะห่าง 4 สัปดาห์เนี่ยนะคะพบว่ามีผลข้างเคียงที่มากกว่าปกติ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเป็นผลข้างเคียงที่เรารู้ๆกันดีอยู่แล้วว่าแบบมีอ่อนเพลียมากกว่าปกติมีอาการไข้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้พบว่ามี ผลข้างเคียงรุนแรงพิเศษมากกว่าปกติ ก็ยังมีการศึกษาในช่วง 12 สัปดาห์ด้วย ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีรายงานออกมานะคะ แล้วก็อย่างล่าสุดที่หมอเล่าไปแล้วว่าในประเทศฮ่องกงเองก็มีการศึกษาเปรียบเทียบวัคซีน 3 ตัวของบริษัท Pfizer BioNTech ของบริษัท AstraZeneca แล้วก็ของบริษัท Sinovac นะคะ ที่ก็คิดว่ามันยังต้องใช้เวลาค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราสิ่งหนึ่งที่เราบอกได้ก็คือว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศแรกที่ใช้นะคะ วัคซีนไซโนแวคเนี่ยฉีดมาแล้ว 260 ล้านโดส เรารู้ข้อมูลจากต่างประเทศนะคะ และเราก็เอามาประยุกต์ใช้ในประเทศเราค่ะ เพื่อที่เราเนี่ยจะมีการเตรียมพร้อมตั้งรับหากเกิดผลข้างเคียงค่ะ เราก็จะสามารถให้การรักษาได้ทันท่วงทีนะคะ แล้วก็ลดการเสียชีวิตหรือว่าลดความเสี่ยงของประชากรของเราให้ได้มากที่สุดค่ะ วันนี้อย่าลืมนะคะ หลังจากดูวิดีโอจบแล้วก็ไปลงทะเบียนรับวัคซีนกันค่ะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรนะคะคำถามส่วนตัวเกี่ยวกับว่าเป็นโรคประจำตัวอันนี้ฉีดได้ไหมนะคะ ลงไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วหมอมีเวลาหมอก็จะมาตามตอบให้นะคะสำหรับวันนี้ กราบลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันอาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ